สวัสดีครับกลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ประจำวันที่ 15 มกราคม 2569 วันนี้กับผมนายพอซีรายาศาสตร์ ลักษณะอากาศจะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้า และฝนตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกระมัดระวังในการเดินเรือ โดยเฉพาะบริเวณห่างฝั่ง หากท่านต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ 076 327 191 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน